สวัสดีครับพบกับช่อง aen อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมมีปัญหาเลยครับ มีปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถผมเองอะไรฮะก็คือเหม็นควันรถนะครับ เข้าในห้องโดยสาร นะอันตรายนะครับ เหม็นควันรถเนี่ย เพราะว่าอะไรเพราะว่าจะทำให้เราสลึมสลือง่วงนอนนะครับนะแล้วเบอร์เบอร์มึนๆนะครับ ถ้ารู้สึกเบอร์เบอร์มึนๆเนี่ยให้สงสัยไว้ก่อนเลยนะครับ ทีนี้มันแยกออกเป็นสองกรณีนะครับ กรณีที่หนึ่งจอดรถ นะครับ จอดรถติดไฟแดงอะไรเงี้ย แล้วเหม็นเข้ามานะครับ ให้สงสัยนะครับ ให้สงสัยว่าท่อรั่ว นะฮะว่าระบบท่อระบบเอ่อข้อตรงข้อต่ออะไรพวกนี้รั่วนะครับ นะให้เราเช็คดูตรงนั้นนะครับนะให้เราให้เราลองก้มดูเช็คดู หรือฟังเสียงมันก็ได้นะครับถ้าเสียงมันแปลกๆไปก็แสดงว่าใช่และรั่วนะครับ ก็จัดการตรงนั้นซะนะฮะถ้า ไม่รั่วนะครับ ลองเช็คอีกทีครับ ยางขอบกระจกนะฮะ ยางขอบกระจก ขอบกระจกขอบอะไรพวกนี้นะครับนะเป็นรอยไหม ขอบสันประตูหลังนะครับ โดยเฉพาะรถห้าประตูนะฮะขอบสันประตูหลังยางพวกนี้เนี่ย เนี่ยมันขาดมันเสื่อมมันอะไรบ้างไหมนะเป็นควันตีย้อนกลับเข้ามานะครับนะเพราะถ้าตรงนี้รั่วเนี่ยบางทีเข้านี่เลย นะครับ เข้ามาย้อนกลับเข้ามานะครับนะถ้าตรงนี้ไม่รั่วอีกนะ จบก็มาไล่ดูขอบประตู นะขอบประตูรถนะครับ ขอบประตูดูยางนอกยางในนะครับ แข็งไหมแข็งหรือยังนะ นะเนี่ยครับของผมเจอปัญหาว่ามันขาดหน่อยๆนะครับ ขาดตรงนี้นะเนี่ยครับ ก็อาจจะเป็นช่องหนึ่งที่ทำให้ควันเข้าได้นะก็อาจจะต้องซื้อมาเปลี่ยนนะครับนะ นะครับ แล้วที่สำคัญอีกอย่างเลยนะครับนะนั่นก็คือช่องหน้ารถนะครับ ช่องหน้ารถคืออะไรนะตามรอยต่อตามท่อแอร์ตามอะไรพวกนี้นะครับนะ ที่เข้ามาในตัวรถนะครับ บางทีมันเป็นรูนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ นี่นะครับของผมรั่วตรงนี้นะนะตรงนี้ค่อนข้างจะเปื่อยแตกเลยนะครับ ผมก็ใช้ พี ยู โฟมเนี่ยครับนะ พี ยู โฟมนี่นะครับ พี ยู โฟมกระป๋องเนี่ยนะแต่นี่ฉีดมากไปหน่อยนะครับ มันก็เลยออกมาเต็มเลยนะฮะ ก็ใช้ พี ยู โฟมนี่อุดได้นะครับ แทนที่ซิลิโคนนะถ้าหรือหรือบางท่านจะใช้ซิลิโคนเลยก็ได้ นะซิลิโคนอุด แต่ซิลิโคนมันไม่ค่อยอยู่นะครับนะถ้าเป็น พี ยู โฟมนี่มันจะอยู่กว่านะพอมันเซ็ตตัวเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาตัดได้ นะครับ ตัดเอาส่วนที่เราไม่ต้องการออก นะฮะ นี่นะครับ ตัดออกได้นะครับ ตัดแต่งให้สวยงามนะ นี่ครับ ตัดแต่งให้สวยงามผมตัดแต่งให้แค่นี้แหละครับไม่เป็นไรหรอกนะ แนะนำนะครับว่า พี ยู โฟมนี่หาได้ตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปนะครับกระป๋องละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะก็ใช้คุ้มครับนะ ก็ใช้ได้หลายงานเลยนะเจ็ดร้อยห้า เจ็ดร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับมันก็ฟูออกมาเยอะค่อนข้างพอสมควรเลยทีเดียวนะ น่าจะห้าสิบเท่าได้แหละนะก็พอใช้ได้อยู่นะครับก็เอามาอุดรูตัวนี้นะครับ เพราะว่า ควันที่ตลบออกมานะครับถ้ามันลอดเข้ามาทางช่องนั้นนะเข้าแอร์เต็มๆเลยครับเข้าแอร์เสร็จก็เข้าระบบนะฮะจะรู้สึกว่าขับรถแล้วมึนๆนะง่วงนอนง่วงนอนสลึมสลือนะเฮ้ยเป็นอะไรขึ้นรถทีไร ง่วงนอนทุกที นะทั้งๆที่เมื่อกี้ก็ยังเฟซมาเลยนะนะนั่นแหละครับนะเป็นสาเหตุหนึ่งเลยนะครับขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงฝากกด subscribe ด้วยนะครับนะขอบคุณครับถ้าใครมีปัญหาอย่างนี้นะครับลองไปไล่เช็คดูตามที่บอกนะนะทีละขั้นทีละตอนนะครับนะเช็คออกเป็นสองอาการนะครับอาการรถวิ่งเร็ว นะรถวิ่งเร็วแล้วเหม็น นะครับรถวิ่งเร็วแล้วเหม็นนี่ส่วนมากจะมาจากข้างหน้ารั่วข้างหน้าครับนะ ถ้ารถจอดติดไฟแดงแล้วเหม็นนะมาจากใต้ท้องครับส่วนมากนะมาจากใต้ท้องนะครับนะ ก็หวังว่าคงเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับขอบคุณครับ